อ้าวขนมมาแล้วลูกของโปรดของลูกทั้งนั้นเลย
วางไว้ก่อนแม่เดี๋ยวกิน
แม่รักลูกนะลูกนะ
เปาก็รักแม่ เปาจะอยู่กับแม่ตลอดไป เรามีกันแค่สองคนนะแม่นะ มีแม่คนเดียวที่รักเปา เปาจะไม่ให้ใครมาดูถูกเปา เปาจะหาตังค์เลี้ยงแม่เอง คอยดูแล้วกัน
อืมกินขนมก่อนลูก ห้องเนี่ยรกจังเลยลูก
โอ้โห เดี๋ยวนี้มันขนาดนี้กันแล้วเหรอวะ ติดเกมกันจนจิตหลอน เที่ยวเห็นใครเป็นผู้ร้ายเหมือนในเกม แล้วทำร้ายเขาไปหมด ไอ้เป่าก็ติดเกมแบบนี้เลย แล้วมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ ไอ้เป่า ไอ้เป่า ไอ้เด็กเลว ได้ยินไหม ไอ้เป่า ไอ้เป่า ได้ยินหรือเปล่า ไอ้เป้า
คนอย่างกูถึงจะเรียนไม่สูง แต่ก็หาเงินเลี้ยงแม่ได้เหมือนกันเว้ย กูจะฆ่ามึง
อย่านะลูก
แม่ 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 ไม่ต้องมายุ่ง แม่ แม่อย่าตายนะ อย่าทิ้งเปานะ แม่ แม่
เออ <coughs> ถ้างั้นก็ให้เปามันย้ายไปอยู่กับเราซะเลย จะได้เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวออกเดินทางคืนนี้เลย เท่านี้นะ เปา ไปเก็บเสื้อผ้าเราย้ายไปอยู่กับลุง
เปาไม่ไป เปาจะอยู่บ้านนี้
แล้วแกจะอยู่ได้ยังไงแม่แกก็ไม่อยู่แล้ว
ลุงไม่ต้องมายุ่ง บอกไม่ไปก็ไม่ไปดิ เปาก็รักแม่ เปาจะอยู่กับแม่ตลอดไป เรามีกันแค่สองคนนะแม่นะ มีแม่คนเดียวที่รักเปา แม่ตาย ผมก็จะขอตายตามแม่ พอเริ่มเกมใหม่ เราสองคนจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนะแม่นะ
เปาจบชีวิตในวัยเพียง สิบแปด ปี ด้วยการตัดสินใจของเขาเอง มันเป็นเพราะสิ่งที่แม่ปลูกฝังเขามาตลอดหรือเปล่าว่า ชีวิตของทั้งสองคนมีเพียงกันและกันเท่านั้น ไม่มีคนอื่น มันเป็นเพราะความผูกพันและความรักแบบผิดๆหรือเปล่า ที่ทำให้เกมชีวิตของเปา ต้องใช้เวลาน้อยเกินกว่าที่ควรจะเป็น และสุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถกดเริ่มเล่นเกมใหม่ได้อีกครั้ง
จริงอย่างที่พี่บิ๊กว่าเลยนะคะ ว่าเกมหรือว่าการเลี้ยงดูของพ่อแม่เนี่ยบางครั้งก็กลายเป็นเหมือนโปรแกรมที่ใส่ไว้ในจิตใจของลูก
อืม
และพอถึงเวลาหนึ่งก็สามารถสั่งการให้คนคนนั้นทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดขึ้นได้ค่ะ
นั่นน่ะสิครับลูกตาลแต่พี่ก็ยังอยากหาคำตอบเพิ่มเติมจากละครเรื่องนี้นะพี่ว่าเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์คึกฤทธิ์กันดีกว่าครับ
ค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับอยากถามความคิดเห็นของพระอาจารย์ครับว่าการเล่นเกมของเด็กยุคนี้ครับ
อือฮึ
จะส่งผลถึงสภาพจิตใจแล้วก็พฤติกรรมของเด็กๆให้เปลี่ยนไปมากเลยพระอาจารย์มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรครับพระอาจารย์
อ๋อก็มีส่วนเพราะว่าทำให้เขาเกิดความ อ่าฟุ้งซ่านนะ
ค่ะ
พระศาสดาบอกว่าการดูการละเล่นเนี่ยนะเป็นเสี้ยนหนามต่อการสังวรสำรวมอินทรีย์นะดังนั้นจะทำให้จิตเขาเนี่ย ส่งออกนะเพลินต่ออารมณ์
ครับ
ไม่ไม่สำรวม นะ จิตจะไม่สงบนั่นเองนะจิตจะฟุ้งซ่าน และจะทำให้เขาเกิดอนุสัยความเคยชินกับความฟุ้งซ่านนั้นๆนะ
ค่ะ
จะทำให้จิตเนี่ยสงบยาก
พระอาจารย์คะแล้วแง่คิดจากละครในมุมของการเลี้ยงดูลูกของพ่อและแม่นะคะ อย่างเช่นในเรื่องนี้แม่ในละครเขาจะตามใจลูกมากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่าลูกเนี่ยเป็นลูกกำพร้าพ่อก็เลยน่าสงสาร แล้วก็ตามใจมาตลอด แล้วก็จะบอกลูกเสมอว่าเรามีกันอยู่แค่สองคนนะ สุดท้ายเมื่อแม่เสียชีวิตไปเนี่ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ลูกเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เหลือใครอีกแล้ว แล้วก็ฆ่าตัวตายในที่สุด เป็นอันนี้อันนี้เกิดมาจากการเลี้ยงดูของพ่อและแม่มีส่วนไหมคะ
มันเป็นเหตุ ที่ ทำให้ส่งผลทั้งนั้น เนื่องจากว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้มีความสามารถความชำนาญในการเลี้ยงลูกนะ ก็คือไม่รู้ธรรมะนั่นเอง ถ้าเรารู้ธรรมะเนี่ยนะ เราสามารถเลี้ยงลูกให้มีธรรมะได้
ค่ะ
นะ ถ้าลูกมีธรรมะ ลูกก็จะพึ่งตนและพึ่งธรรมะได้ นะ แล้วก็ สิ่งไม่ดีต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น นะ ทุจริตนะสามประการคือกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตเนี่ยจะเกิดขึ้น ถ้าคนเนี่ยไม่สำรวมอินทรีย์ ปล่อยให้จิตเพลินกับอารมณ์ นะ
ครับอย่างนี้การเลี้ยงดูของพ่อแม่ครับพระอาจารย์ถ้าเกิดว่าเรา เลี้ยงดูลูกอย่างผิดวิธีนี่ถือว่าพ่อแม่เป็นบาปไหมครับอย่างเช่นในละครเรื่องนี้ครับพระอาจารย์
อืม ถ้าพ่อแม่ไม่ได้มี เจตนาจะทำให้เกิดความเสียหายนะนะ แต่เป็นเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยขาดความรู้ขาดองค์ความรู้
ครับ
ค่ะ
อย่างในเรื่องของทิศหกเนี่ยพระศาสดาก็ได้สอนไว้ นะคือสอนพ่อแม่ด้วย
ครับ
ในการเป็นพ่อแม่เนี่ยจะต้องปฏิบัติต่อลูกอย่างไร นะ
ครับ
เช่นห้ามลูกเสียจากบาปให้ลูกตั้งอยู่ในความดี นะสอนให้ลูกมีศิลปวิทยานะให้มีความรู้นะ
ค่ะ
การมอบมรดกให้ตามเวลานะการแนะนำนะผู้ครองที่สมควรให้อย่างนี้ ดังนั้นหน้าที่ของบิดามารดาเนี่ยที่พึงทำต่อบุตรก็มีอยู่ นะ ทีนี้การห้ามจากบาปให้ตั้งอยู่ในความดี พ่อแม่ก็ต้องมีความรู้ในธรรมะ ซึ่งเป็นธรรมะของใครก็คือของ อนันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นะ ที่ได้ตรัสรู้เองแล้วก็ได้บอกสอนไว้ นะละเอียดละออแล้ว ดังนั้นหน้าที่ของพ่อแม่ก็ตามลูกก็ตามเนี่ยก็คือจะต้องมาศึกษาธรรมะให้มาก
พระอาจารย์คะในกรณีที่เด็กบางคนที่ติดเกมมากๆหรือใครที่ดูละครดูหนังติดกับภาพพวกนี้เสพมากๆจนกระทั่งเอาเกิดเป็นสร้างภาพขึ้นมาเองอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะมีการแยกแยะได้อย่างไรคะว่าอันไหนคือภาพที่เป็นชีวิตจริงกับภาพที่เราสร้างขึ้นมาเองมีวิธีการไหมคะ
คือให้ดึงสติมาอยู่กับกาย
ค่ะ
เอาจิตเนี่ยมาอยู่กับกายแล้วลึกถึงกายให้ได้ เจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
หรือการรู้ลมหายใจก็ตาม ภาพต่างๆที่ปรุงแต่งเนี่ยมันจะดับไปนะ
อืม
จิตพอฟุ้งซ่านมากมันก็ปรุงแต่งไปนะ สร้างภาพขึ้นมา
ค่ะ
หน้าที่เราคือตั้งสติให้ได้ เอาจิตอยู่กับกาย เพราะจิตเนี่ยตั้งอาศัยได้ทีละอารมณ์ ถ้าจิตมาตั้งอาศัยอยู่กับกายแล้วเนี่ยอารมณ์ต่างๆมันจะดับไป
อืม
นะ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติ เราเห็นคนสนิทของเราหรือว่า เอ่อลูกหลานของเราเริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับอย่างเช่นติดเกมมากติดหนังติดละครหรือว่าติดอะไรก็แล้วแต่แล้วเริ่มมีพฤติกรรมที่เอาจินตนาการในนั้นมาอยู่ในโลกของความจริง เราจะมีวิธีตักเตือนบุคคลเหล่านั้นยังไงครับพระอาจารย์ครับ
คือต้องให้เขาปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ให้เขาเจริญอานาปานสติ ให้เขารู้ธรรมะพระศาสดา ไม่งั้นการเสพคบพวกนี้มากๆเนี่ย จิตเขาก็จะฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ เขาจะแยกแยะไม่ออกนะ จิตจะปรุงแต่งไปเรื่อยๆ นะ จะไหลไปกับอกุศลทั้งหลาย
ครับ
แล้วที่สุดแล้ว กายทุจริตวจีทุจริตก็จะเกิดขึ้นนะ การทำผิดต่างๆก็จะเกิดขึ้น
ครับ ฟังดูแล้วเหมือนกับการเลี้ยงดูหรือว่าการอบรมการเอาใจใส่ของผู้ปกครองนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อือฮึ ใช่ใช่ พระศาสดาอุปมาเหมือนกับ เด็กอ่อนนอนหงาย
ครับ
นะเขายังไม่รู้เรื่องอะไร
ค่ะ อืม
พอเผลอก็พี่เลี้ยงเผลอก็หยิบชิ้นกระเบื้องเข้าไปเคี้ยวกิน
ครับ
อืม
นะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าพี่เลี้ยงเนี่ยไม่หยิบเอาชิ้นกระเบื้องออก เด็กก็จะ ได้รับทุกข์เจียนตายหรืออาจจะตาย
ครับ
ขณะที่หยิบชิ้นกระเบื้องออกเนี่ยถึงแม้เนี่ยเลือดจะไหลออกจากปาก เพราะกระเบื้องเนี่ยอาจจะบาดเหงือกบาดปาก พี่เลี้ยงก็ต้องทำ เพราะไม่งั้นเด็กจะตาย
ค่ะ
ดังนั้นพ่อแม่เนี่ยจะต้องรู้จักอบรมสั่งสอนนะ พระองค์จึงสอนกับพระอานนท์นะว่าเราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารเนี่ยผู้นั้นจะทนอยู่ได้ เขาจะตั้งอยู่ในความดีได้เนี่ยเราจะต้องกล่าวคำขนาบ นะ อ่า จะต้องบอกสอน นะ ให้เขารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะ อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องยืนยันที่จะสอนในสิ่งนั้นถ้าลูกทำผิดก็ต้องยืนยันว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำอย่างนี้
นะฮะ
ครับ
ถูกต้องไหมคะพระอาจารย์
ใช่ใช่
ค่ะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ครับผม
ถึงจะไม่ได้มีลูก <laughs> แต่ก็คิดว่าน่าจะทำให้ท่านผู้ชมหลายๆคนที่กำลังชมอยู่สามารถเอาไปปรับใช้กับคนรอบข้าง อาจจะเป็นลูกหลานหรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ นักเรียนลูกศิษย์อะไรก็ตามนะคะ น่าจะได้ประโยชน์ทุกๆคน ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะคะ
เช่นเคยครับพระอาจารย์ครับทางรายการก็มีของที่ระลึกมอบให้ครับจากร้านน้ำมันเขียวแม่กุหลาบท่าพระจันทร์ครับแล้วก็บริษัทห้ามาโอสถมอบถวายครับพระอาจารย์
ถ้าเรารู้ธรรมะเนี่ยนะเราสามารถเลี้ยงลูกให้มีธรรมะได้
ค่ะ
นะ ถ้าลูกมีธรรมะลูกก็จะพึ่งตนและพึ่งธรรมะได้ นะ แล้วก็ สิ่งไม่ดีต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น นะ